เพื่อนๆครับ1เหรียญที่มาแรงและไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้หนีไม่พ้นน้อง Dogecoin หรือน้องหมาของเรานั่นเองนะครับดีดตัวกว่า 30% ภายในแค่วันเดียว ใครที่ถืออยู่ก็ดีใจด้วยเนาะรวมถึงเหาฉลามก็หวังว่าจะได้ทำตามแผนกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึงโอกาสของ Dogecoin อาจจะไปถึงจุดไหนได้บ้าง คนที่ยังไม่ได้มีของเนี่ยทำยังไงดี กังวลกับการตกรถเหลือเกิน และไปติดตามอัปเดต Bitcoin ในภาพระยะสั้นกับ pattern นี้ครับเพราะว่าเตรียมที่จะเลือกทางและระมัดระวังกับข้อมูล on-chain ตรงนี้ครับอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพอร์ตแตกได้เช่นเดียวกัน ไปติดตามรับฟังข้อมูลในวันนี้พร้อมทั้งอัปเดตเอาคอยและทองคำกันครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้วันที่ 4 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้จะมาพูดคุยถึงทิศทางของเอาคอยที่มาแรงนะครับก็คือ Dogecoin นั่นเอง target จะไปถึงไหนแนวโน้มในภาพระยะสั้นจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับฟังกันนะครับก่อนอื่นนะผมฝากคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างนะครับเพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่ถูกที่สุดนะครับหมายความว่าเพื่อนๆใครที่เทรดอยู่มีค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับก็จะได้ส่วนลดไปเนาะส่วนลดตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้คืนไปในวันถัดไปได้เลยครับนี่เป็นส่วนลดที่สูงที่สุดแล้วเนาะใครที่อยากได้ส่วนลดก็คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปของผมได้เลยครับเพื่อนๆครับก่อนจะไปรับฟังมุมมองของผมเนี่ยผมขอแค่คนละไลค์นะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับกดให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะใครที่ยังไม่กดก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับโอเคครับเพื่อนๆมุมมอง Bitcoin ในภาพระยะสั้นเนี่ยมองเป็นมุมมองไหนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เป็นระยะระยะและ high เนี่ยเริ่มบีบแคบเข้ามานะในภาพระยะสั้นผมแอบมอง Bitcoin เนี่ยวิ่งเป็นเหมือน Triangle ในภาพเล็กๆนะครับมา sideway อยู่ในกรอบนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยและก็มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ เพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยนะแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละ 300 บาท ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นครับเพราะว่าแผนของผมเนี่ยก็อัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้ว จริงๆเรามี short มาตั้งแต่ช่วง ปลายยอดของ Triangle ช่วงนี้นะครับประมาณช่วง 28,700 28,600เนี่ยเรามา TP ช่วงนี้เนาะประมาณ 28,000 27,000 กว่าๆถึงจุด TP ของเราพอดีนะครับช่วงโซนที่มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เนี่ยเนาะอันนี้ก็เป็นการเทรดสั้นครับที่ผมวางแผนเทรดไว้ให้ในชุมชน ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถกดสมัครได้ครับอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นแผนเทรด Dogecoin ซึ่งวันนี้ Dogecoin ก็มีการพุ่งเนาะเราเข้าตั้งแต่ช่วงกรอบในการพักตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Dogecoin เนี่ยจริงๆก็ถึง target ตามแผนแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปอัปเดต Dogecoin กันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ เพื่อนๆครับและ Discord เนี่ยเพื่อนๆก็เข้าได้ฟรีนะมีห้องฟรีแล้วก็มีห้องสำหรับ member นะครับอันนี้เป็นห้องฟรีเนาะสามารถเข้าร่วมพูดคุยกันได้ครับทีนี้ Bitcoin เอายังไงดี ในเมื่อมองเป็น Triangle มันออกได้ 2 หน้าอยู่แล้วนะครับก็คือการ break ลงหรือการ break ขึ้นเพราะมันเป็น pattern ในการที่จะเลือกทางนั่นเอง ผมแอบมองว่าถ้าเราดูตามข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงนี้แล้วเนี่ยมีโอกาสมากพอสมควรนะที่จะไปล้างสภาพคล่องที่ช่วง 28,500 หรือกลับไปที่ช่วง high เดิมในภาพระยะสั้นอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงประมาณนี้นะครับช่วงประมาณนี้ผมมองว่าอาจจะขึ้นมาได้สักประมาณนี้มา test ขอบบนของ Triangle อีกสักรอบหนึ่งได้อยู่เหมือนกัน แสดงว่าเพื่อนๆครับในภาพระยะสั้นระมัดระวังในการขึ้นไป และอาจจะทิ้งไส้เทียน และ sideway ร่วงทิ้งไส้เทียนด้านล่างอีกทีหนึ่งดูดีนะอาจจะยังไม่ได้เป็นการเลือกจริงๆก็ได้ เนื่องจากอะไรครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากสภาพคล่องอีกรอบหนึ่งนั่นแหละที่โซน 27,000 ดอลลาร์เพียงแต่ว่าในภาพระยะสั้นอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 28,500 ก่อน แล้วค่อยอะไรครับร่วงลงมาที่ 27,000 ใหม่ แต่จะปิดแท่งเต็มๆแท่งตรงไหนเนี่ยผมไม่ได้มั่นใจนะแสดงว่าอะไรครับในภาพระยะสั้นเนี่ยราคามีโอกาสวิ่งแบบนี้ครับก็คือวิ่งขึ้นไป 28,500 จนถึง 28,800 และร่วงลงมาที่ 27,000 อีกรอบหนึ่งครับ 27,000 เนี่ยมีโอกาสนะที่จะปิดหลุดช่วง low เดิม ซึ่งภาพใหญ่เพื่อนๆเห็นอะไรบ้างครับเพื่อนๆเห็นราคาไหมที่พุ่งสูงขึ้นนะครับแต่สังเกตโมเมนตัมแต่ละอันได้ว่ายังไงครับโมเมนตัมเนี่ยดันปรับตัวลดต่ำลงโมเมนตัมดันปรับตัวลดต่ำลง 3 อย่างนี้ครับส่วนทางกับราคาที่วิ่งขึ้นมาหมดเลย การพุ่งขึ้นมาตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงอะไรหรือเปล่าการพุ่งขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเริ่มแรงซื้อเริ่มลดลงแล้วระมัดระวังในการพักตัวของ Bitcoin ได้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าขึ้นมาเหนื่อยแล้วผมก็ได้พูดตลอดขึ้นมาเนี่ย sideway หลายวันนะครับอันนี้เป็นแท่ง 3 day นะและลงมาพักตัวสักหน่อยก่อนไหมเนี่ยลงมาสักนิดสักหน่อยก่อนไหมก็ไม่ใช่เรื่องแย่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยมุมมองนี้ในภาพใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ายังน่าสนใจอยู่แสดงว่า Bitcoin ในภาพระยะสั้นมีโอกาสวิ่งไปถึงช่วง 28,000 หรือเอาง่ายครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า Bitcoin มักจะไม่ปิดเต็มๆแท่งเหนือโซน 28,500 สักที ตรงกับอะไรครับตรงกับสภาพคล่องที่ผมเอาให้ดูไปเลย ผมใช้คำว่าการปิดแบบเต็มแท่งนะไม่ได้นับไส้เทียนนะครับส่วนราคาไทยก็เอาง่ายๆครับปิดไม่เกินช่วง 980,000 สักทีนะครับระมัดระวังในการร่วงพักตัวลงมาถึงจุดไหนครับจุดที่จะร่วงพักตัว ก็มองไปที่ช่วงประมาณ 860,000 870,000 โดยประมาณเนี่ยคร่าวๆเนี่ยจะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนั่นเองครับต่อไปเป็น XRP นะครับสุดท้ายอะไรครับผมได้บอกไปแล้วว่าระมัดระวังในการปิดหลุด trend line หรือกรอบสีเขียวตรงนี้ 0.51 สุดท้ายเป็นการปิดแบบเต็มๆแท่งชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นได้จากอดีตไม่ค่อยจะปิดอยู่นะบริเวณโซนสีเขียวใช่แล้วครับจุดที่จะรอสำหรับ XRP อาจจะเป็นช่วงตั้งแต่ 0.42 จนถึงช่วง 0.44 โดยประมาณครับต่อไปเป็น NEAR ครับเพื่อนต้องบอกว่า NEAR เนี่ยโครงสร้างตรงนี้เนี่ยยังดูไม่ดีนะครับ High Low High Low หมดเลยแล้วก็เป็น Lower Low ด้วยนะครับฉะนั้นระมัดระวังละกันครับซึ่งในภาพระยะสั้นที่ยิบย่อยมาเนี่ยก็แอบวิ่งเป็นเหมือน Bull Flag เหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เบรกแนวต้านสำคัญของ flag ไปเลยใครที่เข้าเทรดตอนนี้ครับเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนอาจจะทำได้ก็คืออะไรครับการ run trend line ในแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะสั้นตอนนี้ครับแต่ volume เนี่ยไม่ได้มีมาเลยนะครับเป็นแรงขายซะส่วนใหญ่ในช่วงนี้แล้วก็โครงสร้างเนี่ยเป็นไงครับเป็น high low อยู่นั่นเองก็เลยต้องบอกว่ายังไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับต่อไปเป็น CFX เนาะเหรียญนี้ก็ มีการเบรกขึ้นมาได้สวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยเกิดสัญญาณการพักตัวเกิดขึ้นแล้วเนาะแรงซื้อเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ กรณีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า high เนี่ยเริ่มต่ำลงแล้ว เราเนี่ยอาจจะต้องรอการเบรกผ่าน trend line ออกไปนะครับ การวิ่งต่อจากนี้อาจจะเป็นการวิ่งในกรอบ sideway เป็น bull flag ได้อยู่เหมือนกันครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการยก low อยู่นะเนี่ย การลงมาพักตัวเนี่ยถ้าไม่หลุดกรอบสีเขียวๆเนี่ยจะยังเป็นการอะไรครับ ยก high ยก low อยู่run trend ไปแบบนี้นั่นเองครับ ต่อไปเป็นทองคำครับเพื่อนๆจริง ๆ แล้วทองคำเนี่ยก็ได้วิ่งมาชนช่วงแนวต้านสำคัญของ triangle พอดีนะครับ มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้บ้าง ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเราเปิดดูในภาพระยะสั้นยิบย่อยเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนสัญญาณ bearish divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมจุดนี้นะครับแล้วก็การขึ้นมาเทช่วงแนวต้านสำคัญพอดี ยังไม่ได้ผ่านฉะนั้นแล้วครับทองคำจะน่าสนใจก็ต่อเมื่อ หรือความเสี่ยงต่ำก็ต่อเมื่อครับเขาลงมาหา trend line ด้านล่างอีกรอบหนึ่ง จุด cut เราอาจจะเป็น low เดิมนะครับ จุด TP เนี่ยผมมองว่ารอบนี้ ถ้าการเด้งลงมาแล้วทองคำยังไม่ได้หลุด triangle เนี่ยนะครับ เขามีโอกาสที่จะ break confirm triangle ครับ เป้าก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ 2017 แล้วก็ช่วง 2050 เลยทีเดียว โอเคครับเพื่อนๆเรามาทิ้งท้ายกันที่ Dogecoin นะก็ได้มีการ break อะไรครับ triangle ที่ผมได้มองไปนะครับก่อนหน้านี้และจุดเข้าเทรดของผมเนี่ยก็อยู่จุดนี้นะอ่ะก็จะเห็นว่าแผนเทรดผมเพิ่งวางแผนไปให้วันที่ 3 นะวันนี้ก็พุ่งแหละ ก็จะเห็นได้ว่าถึง target ของเราพอดีนะครับ 0.09 แล้วก็ 0.11 โดยประมาณ ถึงแล้วยังก็ต้องบอกว่าถึงไปที่เรียบร้อยนะครับ 0.09 และ 0.11 เหลือ 0.11 นะ ที่ยังไม่ได้ถึงแบบเป๊ะๆมากมายนะ ใครที่ถืออยู่ก็run trend ต่อไปได้ target เนี่ยผมมองเป็นเป้าแรกเนี่ยจะเป็นช่วงปลายยอด เราวัดตามฟิโบนัชชีเลยครับ 0.11 นะครับ เป็นเป้า target จริงๆนะครับ ส่วนเป้าต่อไปถ้ากาวหรือ run trend ต่อไปก็จะมองไปที่ช่วง 0.12 จนถึงช่วงอะไรครับ เป้าสุดท้ายผมมองไปที่ช่วง Fibo ที่ 88.7%หรือ 78.6%ที่ 0.13 โดยประมาณ แสดงว่าเป้าคร่าวๆ ถ้าใคร run trend มา 0.11 0.12 0.13 อันนี้เป็นเป้าของ Dogecoin นั่นเองครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้มีของถามว่าเหมาะสมไหมที่จะไปไล่ราคา ต้องบอกว่าค่อนข้างเสี่ยง เนื่องจากอะไรครับ จุด cut loss เนี่ยค่อนข้างไกล จุด TP เนี่ยคุ้มหรือเปล่า ถ้ามาแค่ 0.11 ล่ะ แล้วเกิดการพักตัวไปเลยเนี่ย อันนี้เนี่ย เพื่อนๆคงจะใจหาย แต่อยู่ดีถ้าโอเคขึ้นไปถึง 0.13 อันนี้ก็ยังได้แค่ประมาณ 1.7 ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าถามผมเองมันก็ค่อนข้างเสี่ยงมากไปหน่อย ผมมองว่ารอนะครับ อาจจะรอเขาพักตัว แต่เขาจะพักไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งจะพักไหมเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่เป้าประมาณนี้เพื่อนๆที่รับความเสี่ยงน้อยอาจจะไปหาเหรียญอื่นดีกว่าไหมที่ยังไม่ได้วิ่ง แต่ถ้าโอ้อยากจะลองเสี่ยงดูอาจจะขึ้นก็ได้ เพราะว่าทวิตเตอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นรูปน้องหมานั่นเอง อันนี้อาจจะเป็นที่มาที่ไปที่ Dogecoin ได้มีการพุ่งในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะผมเทรดในเชิงเทคนิคนะครับ ก็เป็นการเทรดตามการ break triangle นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆใครที่ชอบการทำคลิปของผมเนาะอยากวางแผนเทรดไปกับผมนะครับ กดสมัครหน้าช่อง YouTube ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เพียงแค่เดือนละ 300 บาท ข้อมูลเนี่ยผมอัปเดตไว้ในชุมชนรวมถึงใน Discord สำหรับสมาชิกนะครับ ซึ่ง Bitcoin ครับเพื่อนผมก็มองเป็นกรอบ triangle นั่นแหละนะครับอ่ะผมก็มองเป็น rebound ไม่เกินสักช่วง high เดิมนะครับ และก็ยังมีโอกาสที่จะร่วงลงอยู่ที่ 27,000 ก็ตามสภาพคล่องที่ผมให้ดูไปเลย เพื่อนๆ ใครที่อยากจะเอาชัวร์มากๆ ก็รอในการเบรกแบบเต็มๆแท่งสักฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่า pattern นี้มันเป็น pattern ในการเลือกทาง เรามาระวังในการวิ่งเพื่อล้าง liquidation เท่านั้นนะครับ ก็คือล้าง long ล้าง short นั่นแหละ เรามาระวังมุมมองนี้เอาไว้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามองว่าโอกาสเนี่ยจะขึ้นไปถึงช่วง 28,500 ก็มีปิดไม่ค่อยเกิน 28,500 แบบเต็มๆแท่ง เพื่อนๆบางคนอาจจะรอกรณีนี้ไหมนะครับ TP อาจจะเป็นช่วง low เดิมที่เขามักจะลงมา test ลงมา test ลงมา test แล้วก็อาจจะลงมา test หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ